เอ้ยเดี๋ยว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  อ๋อนี่ท่านผู้ชมเหรอหยุด เอาละสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมา จะมาบอกนะครับถึงที่ผมนั้นไม่ได้ลงคลิปถี่ขึ้นนะครับเพราะว่าผมเปิดเทอมแล้วนะครับโอเคก็เปิดเทอมเมื่อหนึ่งพฤษภา ถุยเหอะซึ่งก็เปิดใช่เปิดเทอมวันที่หนึ่งนะซึ่ง เปิด เพิ่งเปิดเมื่อสองวันนี้เองนะครับเออ ผมก็ไปเรียนมานะครับซึ่งก็จะบอกนะครับว่าผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปถี่ขึ้นนะครับ เพราะว่าผมก็น่าจะลงเป็นแบบคลิป short ละมั้งอืม เดี๋ยววันไหนที่แบบเสาร์อาทิตย์ผมก็จะยิงคลิป ลงคลิปยาวนะครับคลิปนี้ก็ มาหาเกมคลายเครียดเล่นนะ อันนี้มันไม่ใช่เกมคลายเครียดนะอันนี้มันเป็นเกม คนบ้าที่เล่นกันเนี่ยโหตัวขาดเลย ซึ่งมันไม่ใช่ Melon Playground นะครับและไม่ใช่ People Playground ด้วยมันเป็นเกม อะไรไม่รู้ซึ่งมันก็มี ทั้งของหลากหลาย เออนะ รถถังเออไปเยี่ยมปืนอะไรเลย ดาบปืน อันนี้เป็นปืนเออ ซึ่งก็แค่นี้แหละจะมาบอกวิธีอันนั้นเฉยๆคลิปนี้ ไปก่อนละ เพราะว่า ขี้เกียจทำคลิป